เพื่อนๆเคยซ้อมแล้วมือขวากับมือซ้ายมีความเร็วไม่เท่ากันไหมครับ ผมเองก็เป็น เพราะว่าผมถนัดมือขวา ดังนั้นมือขวาเนี่ยก็เลยมีความชำนาญและก็เก่งกว่ามือซ้าย เพราะว่า activity แล้วก็กิจกรรมหลายๆอย่างนะครับที่เกิดขึ้นกับมือขวา เช่น เขียนหนังสือกินข้าว เล่นกีฬา หรืออะไรเงี้ยจะเกิดขึ้นกับมือขวาเป็นสัดส่วนใหญ่ ส่วนมือซ้ายเนี่ยก็จะไม่ค่อยเก่ง ดังนั้นมันก็มีผลมาถึงการตีกลองด้วย เมื่อเราฝึกมือขวา หรือว่าเราฝึกมือซ้าย ดังนั้นมือขวาเราเนี่ยก็จะมีความคล่องตัวแล้วก็ทำได้เร็วกว่า ในระยะการทำสั้นๆแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้เห็นผลอะไรมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเราซ้อมยาวๆ เช่นการสลับมือตีขวาซ้ายขวาซ้ายไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตไหมว่ามือซ้ายผมจะเริ่มไม่ทันละ เดี๋ยวจะลองให้ดูอีกทีหนึ่งครับ เห็นไหมสุดท้ายแล้วมือซ้ายก็สู้มือขวาไม่ได้ที่ความเร็วระดับหนึ่งนะครับ เป็นปัญหาสำหรับคนที่เป็นมือกลองที่ถนัดขวาอยู่เป็นประจำหรือถ้าเกิดว่ามือกลองคนที่ถนัดซ้ายก็จะมีปัญหาในด้านสลับกัน จริงๆไม่ชอบเรียกลักษณะอาการนี้ว่าปัญหาเท่าไหร่ครับ จะเรียกได้ว่าเป็นการเก่งไม่เท่ากันมากกว่า มีสาเหตุอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราตี pattern ที่เราตีในกลองชุดนะฮะตึกตะตึกตะตึกตะอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเราเล่นเป็นคาเบ็ดหนึ่งชั้นนะครับ มือขวาเราเล่น one and two and three and four and เล่น แปด ครั้งนะครับ ส่วนมือซ้ายเราจะเล่นที่ snare two กับ four นะฮะสองกับสี่ one two and three and four and ซึ่งมันคือ แปด ต่อ สอง หรือ สี่ ต่อ หนึ่ง ดังนั้นมือขวาเราเนี่ยจะ เล่นปริมาณที่มากกว่ามือซ้ายเนี่ยสี่เท่า แล้วคิดดูว่าเราเล่นแบบนี้มากี่ปีแล้ว ดังนั้นมือซ้ายเราก็อาจจะสู้เก่งสู้มือขวาไม่ได้นะครับ ดังนั้นวันนี้ผมมีแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมใช้ฝึกมือซ้ายเพื่อบรรเทาปัญหาการเก่งไม่เท่ากันระหว่างสองมือ ซึ่งเราอาจจะใช้เวลาในการซ้อมนานหน่อยนะครับ แต่ว่าเชื่อว่าถ้าซ้อมไปเรื่อยๆแล้ว ก็อาจจะสัมฤทธิ์ผลได้สักวันหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ยังต้องฝึกอยู่เรื่อยๆนะฮะไม่ใช่ว่า มีความสามารถอยู่ประมาณนึงแล้วแล้วจะไม่ต้องฝึกเลย การไม่ฝึกเลยเนี่ยก็จะทำให้ฝีมือเรา drop ลงนะฮะ มันไม่ได้อยู่เท่าเดิมนะ ดังนั้นผมเองก็ต้องฝึกอยู่เรื่อยๆครับ เช่น เราอาจจะเล่นเป็นคาเบ็ดหนึ่งชั้น โดยที่ใช้มือซ้ายเล่นคาเบ็ดหนึ่งชั้นสองห้อง แล้วก็ตามด้วยมือขวาอีกหนึ่งห้องนะฮะ เมื่อกี้ชูนิ้วผิดหนึ่งห้องนะฮะ one and two and three and four and one and two and three and four and one and two and three and four and เป็นระบบสองต่อหนึ่ง หรือถ้าเกิดว่ามันกี้มันช้าไปเราอาจจะทำให้มันเร็วขึ้น
Yeah!
อะไรแบบนี้ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆมีแบบฝึกหัด หรือว่าลักษณะการเอามาจัดเรียงลำดับกันใหม่ระหว่างมือซ้ายกับมือขวา เพื่อนๆก็สามารถสร้างแบบฝึกหัดของตัวเองได้เลยนะครับ เพื่อจะเป็นการซ้อมมือซ้ายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะมากกว่าที่เคยเป็นในปัจจุบัน เพราะว่าการตี pattern one and two and three and four and ที่อยู่ใน eight note pattern นะครับ มันก็มือมือขวาแล้วก็ตีปริมาณมากกว่าอยู่แล้ว ดังนั้นซ้อมมือซ้ายให้เยอะขึ้นนะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้ จับไม้แบบ match grip หรือใช้จับไม้แบบ traditional grip ด้วยก็ได้นะฮะเพื่อเป็นการฝึกให้มันคล่องตัวทั้งสองแบบนะครับ เพื่อนๆมีวิธีการฝึกยังไง สำหรับมือซ้ายและมือขวานะฮะนำมาคอมเมนต์ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันคราวหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย